สวัสดีครับ หมอลำดี หมอลำเด่น หมอลำเฮง หมอลำเพลิน ต้องหมอลำวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเท่านั้น วันนี้วันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2567 อย่าลืมนะครับ วันนี้เรามีนัดกันที่วัดสองคอน ตำบลหนองตะไก้ อำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมา เป็นงานเททองหล่อพระ องค์พระพุทธโสธรนะครับ <coughs> วันนี้มีการแสดงมหรสพของวงหมอลำดังครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพง ปะทะมวยมันๆ จากสุดยอดโปรโมเตอร์ ชื่อดังจาก กทม. และวันนี้เป็นวันดีนะครับ วันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2567 เป็นวันนี้เสี่ยนนท์ก็ได้ทำการขึ้นคอนโดใหม่ เขาเรียกอะไรนะ เหมือนงานขึ้นบ้านใหม่อะ แต่เป็นงานแสดงด้วย เป็นงานขึ้นคอนโดใหม่ ซื้อคอนโด ก็ดีใจกับเสี่ยนนท์ด้วย ขอให้เสี่ยนนท์คิดหวังสิ่งใดขอให้สมดังใจปรารถนา เฮงเฮง รวยรวย หมานหมาน <laughs> วันนี้เรามีนัดกันที่วัดสองคอนนะจ๊ะ ก็ฝากประชาสัมพันธ์ไปถึงศิลปินนักแสดงวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงด้วยนะครับ อย่าลืมแวะเลยจากวัดสองคอนมาประมาณสัก 12 โล ก็จะเจอวัดสุขาวดี ที่วัดสุขาวดีนั้นก็มีงานปิดทองฝังลูกนิมิตอยู่นะครับ เชิญได้นะครับ ถ้ามีเวลาว่าง ดารา ศิลปินนักแสดง หรือจะเป็นเจ้าของวงบอสโจ ยมนินทร์ เชิญนะครับ อย่าลืมเด้อ วันนี้ดวงเด่นดวงเฮงก็มาทำงาน เดี๋ยวเลิกงานจะไปดูหมอลำ แต่ไม่รู้ว่าจะเลิกกี่โมง อาชีพคนขับรถเนาะ มันธรรมดา ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ไม่มีอย่างหลายมื้อนี้ คิดฮอดอยากพูดอยากเว้าซื่อๆ จ้า สวัสดีครับ